ก็โอเคนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนโหลดนะครับเกม gtasan ออนไลน์นะครับหรือ GTA SAMP นั่นเองนะครับโอเค ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับโอเคนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์นี่นะครับ GTA San Andreas เป็นไฟล์ตัวเกมนี้นะครับ ประมาณ600 เมกโอเคเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้นะครับ ให้เราไปโหลดมานี่นะครับนี่ เป็นไฟล์นี้เลยนะครับ ให้เราโหลดมานะครับ ก็โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับสมมติว่าโหลดเสร็จแล้วนะโอเค เราจะได้ไฟล์อย่างนี้ ให้เราคลิกขวาแล้วก็กด Extract here นะครับ แล้วก็จะแตกไฟล์นะครับโอเค รอแป๊บนึงนะครับก็ไม่นานมากนะครับ แล้วแต่คอมเราด้วยนะ โอเคครับก็หลังจากเราแตกไฟล์เสร็จนะครับเราก็จะได้โฟลเดอร์เกมมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราติดตั้ง SAMP 0.3.7 นะครับให้เรากด yes นะครับโอเค มันจะขึ้นหน้าประมาณนี้ กด I agree ผมน่าจะอ่านถูกนะ <laughs> โอเคครับพอมันมาหน้านี้ก็คือให้ choose install location file ของเกมนะครับก็คือ ให้เราเลือกไฟล์ตัวเกมของเรานะครับ ก็ทำตามผมนะครับให้กดคลิกข้างบนอย่างนี้ แล้วก็กด คลิกขวากด copy โอเค เสร็จแล้วเราติ๊กมาที่ตรงนี้นะครับ SAMP 0.3.7 นะครับ จากนั้นเราคลิกขวาแล้วก็กด paste นะครับนี่ครับมันก็จะวางให้นะครับนี่ แล้วก็กด install นะครับโอเค ครับทีนี้เราก็จะได้ตัวออนไลน์แล้วนะครับก็คือ SAMP ตัวนี้นะครับเป็นตัวเข้าเซิร์ฟนะครับโอเค เราได้เป็นตัวเข้าเซิร์ฟแล้ว ต่อไปนะครับเป็นระบบไมค์นะครับอันนี้จะลงก็ได้หรือไม่ลงก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำให้ลงนะครับ เพราะว่า SAMP สมัยนี้เขาเปิดไมค์กันได้น่าจะแทบทุกเซิร์ฟแล้วนะครับโอเค ขั้นตอนแรกครับให้เรา แตกไฟล์นะครับทำเหมือนผมเลยโอเค เราก็จะได้โฟลเดอร์อะไรมาประมาณนี้โอเคใช่ไหม จากนั้นนะครับให้เราติดตั้ง2โปรแกรมข้างล่างนี้ก่อนนะครับ เป็น Microsoft Net Framework โอเคครับก็รอสักครู่นะครับโอเคถ้าขึ้นอย่างนี้ก็คือเราแบบ ติดตั้งแล้วนะครับประมาณว่าเรามีมันอยู่ในเครื่องแล้วนะครับใครไม่มีก็กด continue แล้วก็ติดตั้งไปนะครับ ส่วนนี้นะครับก็เป็น Microsoft Visual C บวกนะครับก็ติดตั้งเหมือนกันครับทำเหมือนกันนะ ส่วนนี้ก็เหมือน ผมจะมีแล้วมั้งมันก็เลยขึ้นประมาณนี้นะครับ โอเคครับพอเราติดตั้งเราก็ลบทิ้งไปเลยนะครับจากนั้นเราก็คลุมไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด copy โอเค มาที่หน้าหลักใหม่นะครับหน้าที่เราเพิ่งอันนี้แล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็กด paste โอเคครับ อันนี้ก็ลบไปได้เลยนะครับเพราะว่าเสร็จแล้วโอเค เราจะลบไปเลยก็ได้นะครับ2ตัวนี้เพราะว่ามันเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ในการติดตั้งตัวเกมกับไมค์นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ก็คือจะแก้ภาษาต่างด้าวนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไม่เคย setting เลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Control Panel นะครับ ของคอมพิวเตอร์เรานะครับ โอเค ตอนแรกเราจะขึ้นเป็นหน้าประมาณนี้ใช่ไหม ให้มาที่ View by นะครับ จาก Catalog Catalog ใช่ไหมผมอ่านถูกปะเออ ไม่แน่ใจ ให้มาที่ Large Icon นะครับ โอเค จากนั้นเลือกไปที่ Region หรืออะไรเนี่ย เออ คลิกตามผมไป โอเค สักครู่นะครับ มาที่หน้านี้นะครับ โอเค เราไปเลือกที่ Administrative อะไรเนี่ย เสร็จแล้วเห็นข้างล่างไหมครับ Language for non Unicode Program โอเค ให้เราเรียก Change System Local นะครับ ตอนแรกอ่ะ มันน่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันน่าจะเป็นอังกฤษของ อังกฤษน่าจะเป็นของ United States นะครับ หรือไม่ก็ United Kingdom นะ ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้นะ ให้เรากดติ๊กนะครับ แล้วก็เขียนว่า TH นะครับ นี่มันก็จะขึ้นไทยเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็กด apply ครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ มันก็จะให้เรารีคอมพิวเตอร์หนึ่งครั้งนะครับ โอเคครับ จากนั้นพอเรารีคอมพิวเตอร์แล้วใช่ไหม แล้วก็จะเข้าเกมได้แล้วครับ ส่วนต่อไปที่ผมจะอธิบายนะครับ ก็คือช่องข้างบนนะครับ ช่อง name นะครับ ก็คือช่องชื่อของตัวละครนะครับ โอเค ส่วนวิธีการใส่ IP นะครับ ให้เรากดติ๊กถูกตรงนี้1ทีนะครับ แล้วเราก็ไป copy IP host มานะครับ สมมติว่าเราเล่น Blackwood เหมือนผมนะ โอเค เราก็มาที่Discord นะครับ แล้วก็ไปหา IP ของเซิร์ฟที่เราจะเล่นนะครับ กด copy มานะครับ โอเค ผมลบอันเก่าทิ้งก่อน โอเค ให้เรากดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเรา copy มาก็จะขึ้น IP อย่างนี้เลย แล้วก็กดโอเคนะครับ มันก็จะเหมือน run IP เข้าไปนะครับ โอเค มาเราไปตั้งค่าในเกมกันเลยนะครับ ต่อไป โอเค ก็กดเข้าเกมนะครับ อันนี้ก็คือสอนทั้ง setting ใหม่หมดเลยทุกอย่างนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเข้ามานะ มันก็จะบอกว่าเชื่อมต่อไมค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเราต่อไมค์หรือลงไมค์เสร็จสิ้นนะครับ โอเค มา แล้วก็ล็อกอินนะครับ โอเค เข้าได้แล้ว โอเคครับ ตอนเข้ามาแรกๆเราก็จะงงๆนะครับทำไมเมาส์มันแบบขึ้นลงแบบขึ้นแล้วมันไปลงหรือลงแล้วมันไปขึ้นประมาณนี้มันไม่ตามมือนะครับ โอเคครับ ให้เรากด ESC นะครับ แล้วมาที่ Option นะครับ เดี๋ยวเราไปเซตเมาส์ก่อนนะครับ โอเค เลือกมาที่ Controller Setup นะครับ แล้วก็มาที่ Mouse Setting นะครับ แล้วก็ปิด 2 ตัวนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นความเร็วของเมาส์นะครับ อันนี้ตามความถนัดนะครับ แต่ผมถนัดขีดเดียวนะ โอเค ส่วนต่อไปนะเป็น Audio Setup นะครับ ก็เป็นส่วนของเสียงนะครับ Radio นี่ก็คือพวกเสียงวิทยุทั้งหมดเลยนะครับ ก็แนะนำให้ปรับประมาณนี้นะครับ ส่วนเสียงอันนี้นะ SFX นะครับ เป็นเสียงของเกมนะครับ ก็พวกเสียงแบบเอฟเฟกอะไรแบบนี้นะครับ ผมจะปรับต่ำๆแล้วกัน เพราะว่าเสียงมันดังนะครับ มันรบกวน โอเค ต่อไปมาที่ Display Setup นะครับ โอเค มาที่ Advanced นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ ผมจะอธิบายทีละอย่างครับ ส่วนอันนี้ก็คือ Draw Distance ก็คือระยะการมองเห็นนะครับ ยิ่งปรับสูงยิ่งมองเห็นไกลนะครับ ก็แนะนำให้ปรับสุดเลยนะครับ ส่วน Frame Limiter นะครับ อันนี้ต้องปิดนะครับ เพราะว่าจะทำให้เกมลื่นขึ้นนะครับ ส่วน Widescreen Fix อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ จะปรับจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ โอเค ส่วนนี้ก็คือ Visual Effect Quality นะครับ ก็คือเป็นการปรับภาพในเกมนะครับ ถ้าคอมใครไม่แรงก็ปรับ low ก็ได้นะครับ แต่ว่าเกมนี้มันหลายปีแล้ว มันไม่กินเครื่องหรอก Very High ไปเลย โอเคครับ ส่วนนี้ก็เป็น Anti Aliasing นะครับ เป็นลดรอยหยักนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใครไม่แรงก็ปรับ0นะครับ ส่วนใครก็ คอมพอได้ก็ไปสุดเลยครับ มันเกมมันไม่ได้กินอยู่แล้วครับ ส่วนอันนี้เป็น resolution นะครับ ให้เรา เลื่อนไปสักสุดของจอแล้วนะครับ ของผมมันสุด1,900โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ setting ส่วนนี้เป็น language นะครับ ก็คือ ภาษานะครับ เราก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ เท่านี้นะครับ แล้วก็เล่นเกมได้อย่างโอเคแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ผมจะมาสอนตั้งค่าไมค์แล้วกัน ให้เรากด F11 นะครับ ก็จะขึ้น voice chat setting อย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้เป็นเสียงไมค์นะครับ ก็เช็คได้นะครับโอเค
เช็คได้นะครับ
ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงนะครับ เวลาเราเลือกไมค์แล้วก็เลือกตรงนี้ได้นะ โอเค ประมาณนี้ ส่วนต่อไปก็เป็นคำสั่งแล้วกันนะครับ สมมติว่าใครที่แบบฟอนต์ข้างบนเนี่ย เห็นไหมมุมขวา มันเล็กเกินไปนะครับ ให้ปรับสัก2นะครับ เหมือนผมเนี่ย ก็จะพอดีนะครับ ถ้าปรับสัก2นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็สามารถเล่นเกมได้อย่างราบรื่นและสวยงามแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับ ส่วนตัวเกมที่มันไม่ได้ลงอินดีภาพมันก็จะแบบ นั่นแหละ มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ คลิปนี้สอน โหลดเกมติดตั้งง่ายๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะมาสอน ทำอย่างอื่นแล้วกัน ไม่ก็แจกตัวเกมแล้วกันครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ